สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่ KFC ครับ มาเลือกอะไรนะเครื่องดื่ม refill ใช่ไหม แต่ก็มีเป๊ปซี่เขามีอยู่แล้ว แต่ว่านี่มีLemonade Power by มิรินดานะครับ ก็คือเครื่องดื่มมิรินดานั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่ แต่ละร้านจะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ที่แน่ๆจะ fix ไว้แล้วก็คือจะมีเป๊ปซี่เป๊ปซี่แม็กนะครับหรือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยนะครับ แล้วก็มิรินดาแดง มิรินดาส้ม แล้วก็เซเว่นอัพนะครับ บางที่ก็เป็นเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างนี้ แต่ว่าต้องมีเซเว่นอัพแน่ๆ บางที่อาจจะใช้ลิปตันนะครับ แต่ว่าที่นี่ครับจะใช้บางสาขาเดี๋ยวสาขาเนี้ยจะใช้ lemonade นะครับผมก็คือมิรินดา lemonade อยากรู้ไหมครับว่ารสชาติเป็นยังไง กดสิครับ <coughs> กินเลย โอ้โห นี่ครับ น้ำจะมีเหลืองสีเหลืองๆหน่อยๆ จางๆ ไม่ได้เหลืองมากนะครับลองชิมเลยครับ ชิมเลยครับ นี่เลยชิมเลยนะเปรี้ยวซ่าสะใจจริงๆมากับน้ำแข็งสดชื่น แต่บอกได้เลยว่าถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยว ขอแนะนำให้เป็นเรื่องอย่างอื่น เพราะว่าอันนี้เปรี้ยวสุดเลยนะครับ ในบรรดาที่มีอยู่ทั้งหมด 8 ประเภท 8 ช่องเนี่ยนะครับ โอเค จัดไปครับ แล้วอย่าลืมมาลองรับประทานกันนะ เปรี้ยวซ่าต้อง lemonade จากมิรินดาครับ สดชื่นด้วย